สวัสดีครับผม เออพบกับบ่าวญ้อคือเก้าพี่น้องไปไล่มองมาก็ได้การอยู่เด้เอ้ยเอามาทางพี่ก่อน
อยู่สามแยกแล้ว
เอาตุ้ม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 
ไอ้ตัวนี้เห่าไม่เห่าเปล่ามันไล่คนด้วย
ตุ้ม ดูอะไรหน่อยเอาครับ เอานี่ค่อยๆเดี๋ยวเปิดขึ้นมา ดูปลาเรามีอะไรบ้างนี่
อืม
เปิดมึงดู
ไปหามาเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อเช้านี่แหละ
ฮะ
พอได้อยู่มันไม่ได้เยอะ พอได้อยู่ได้กิน เอาเปิดดู มีปลาแต่เด้เอ้ย มาแต่เช้าขนาดเนาะ
จักร้องนี่ร้องจักร้องนี่
สอง
อ๋อสองร้องโอ้ได้กันอันเดปยอนมาเลยเดซ่า
มา มีอยู่บ่พอได้แก้ว
อืมโอ้ได้การได้การ
รุ่นนี้มันจักเซนฮะรุ่นปลาปากนี่มันต้องหกเซน
เจ็ดเด้อ
หกเจ็ดเซน
เจ็ดเจ็ด
คำแปดรอดเนาะ
อืมเจ็ดเซนรุ่นนี้รุ่นนี้พอดีพอดีเจ็ดเซนน่ะ
อ้าวเป็นไหมนี่ เป็นเอ่อ
กำลังกำลัง
กำลังจะเป็นเป็นอะไร
อ่าดูดูดูโฉมหน้าก่อนนะครับ
เป็นโควิดบ่
เทออกเลยเลยเทออกเบื้องเลยเลยมันจึงมันจึงเป็นกระจาดเลยเทเลย
ดูดูดูเอาเอาเทเอาเทหรือลิน ลินหรือเทนี่
อืม
เทเท
โอ้
อ๋อโอ้ปรับ
ยได้การเลย
โอ้โอ้มีแต่ปลา ไม่เห็นมีปูเลย มีแต่ปลาเนาะ
เออ
ตัว
โอ้
พอได้พอได้เนาะ
ใหญ่ๆเลย
ย
อันนี้มันโลสองร้อยคนในโนนาเนาะ
เอ้ย
เอ้า
เขาเขา
จังน่อย
ปลาบาดเจ็บบ่นี่
บ่เหลือเหร
โอ้ยปลายอน
เขาเขาเรียกอะไรปลายอนนะ
เออ
ปลายอนอะไรแบบนี้
อืม
ปลายอนอะไรก็ไม่รู้แหละปลายอน
มันมีปลายอนมันมีกี่อย่าง
เป็น ปะยอนล่างเขียว
เนี่ยมันมันจะบ่คือกันเนี่ยมันจะบ่คือกันเนาะ
ปะยอนล่างเขียว
เออ
ฮะ
จริงมันไม่เหมือนกันเด้บอกให้
ปะยอนล่างเขียวปะยอนนั้น
เนาะ
อัน
อืม
มันแต่กับปะยอนขี้ไก่
ปีไก่นี่
อืม
นี่นี่นี่แบบนี้ปี
อืม
เออ
ไก่
เออ
นี่ปี
นี่นี่
เออ
ไก่
นี่
เห็นแน่
เออตัวยาวๆเนี่ยเอา
ไหน
อันแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอากินเลย
อันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ตัวนี้มันเป็นแทรกข้างปะยอนกลายพันธุ์ตัวนี้
เออ
นี่อันนี้ก็ย้อนเหมือนกันเนาะ
เออยอนแหละ
ย้อนปีขี้ไก่เลยย้อนปีไก่เนาะฮะเนาะเคย
อ๋อพอพอได้ปิ้ง
เออ พอได้แจวพอได้แจว
โอ้ย
ปรากฏก็มี
เออ ปรากฏ
พัน
นะ
ได้ฮอตร้อยผู้ใดนี่แหละปะยอนห้าหกตัวเนี่ย
สองโลสองโล
โอ้ เอา
ได้
บอกว่าเอาแต่ปะยอนนี่ได้ห้าตัวนี้ได้เป็นร้อยผู้ใดนี่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบผู้ใดนี่จบเลยนี่
เออได้การเนาะ เอาไฟดับ
นี่ได้หลายร้อยเนี่ยเนาะ
ไฟดับ ไฟดับ
เออ
ถ้าเราขาย
โอ้ปลาปักแหม
ปีงตีนเสียบ
ปิ้งเลยแล้วไว้ให้แมวกินเนาะ
เออ
ไปค่ายของอยู่รูปมาแมวกินละ
ตอนมันคาบโดดน่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เขาเขาเรียกปลาพูดมาก
อืม
เขามันเป็นปลาปากไง
นั่นน่ะใช่เลยนะนั่น
แล้วล่ะอ่
เอ
ล่ะเออ
านี่ปลา
อ
แม่นเลย
พูดมากเด้
เออเออ
เออ ได้หมด
เออ
เออ
นี่ผมมันเป็นปลาปาก
นี่หนึ่ง
แม่นเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดตัวนี่ได้แล้วนี่ร้อยห้าสิบร้อย
ร้อยหนึ่งเนาะ
อืม
เก็บ เก็บช่องร้อยแล้วเนี่ย
อืม
นี่นี่ก็
สิบตัว
ทำอะไรกินนี่
นี่ไอ้นี่ก็มี
อันนี้ปลาแต่นี่
เออ
ปลาสนักเนาะเขาเอินเนาะ
ดูนี่
เออ นี่ละปัสนะ
ไม่แพ้
ของแท้เลย สนักไม่ใช่สนะ
อ๋อนึกว่าชนะแน่เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
หมดกันเลย
แล้วกันเอาก็ผมไม่รู้จักปลาเนาะ
เออคนไทยเนาะ
คนไทย
เออผมก็ไทยเหมือนกัน
ไปกันแล้ว
เอานะ
อ๋อ
ผมคนไทยคนเดียวไง
เออ อันนี้
ไปตะกะ
นี่
จั่ว
เอาไปชั่งน้ำหนักมันก่อนเด้อ
อืม
อืม
ประประมาณได้ประมาณเท่าไหร่นี่มด
สองอ้าว
อ่าสองอ่า
กาย
สองโลสี่ขีดอันนี้เก็บ
สอง
กายก็เออ
สามคนแล้ว
เออ นับนับถึงกระมังพร้อมเลยเนาะ
เออ รวมทั้งกระมังได้สามโลไปคำ
เดี๋ยวค่อยหัก
อันนี้
หาก็เลยเรียอยู่ประมาณสองโลสี่ขีด
บอกฮอดตั้ม
ใครใกล้เคียง
เจ้าหั่นแหละ มันสองโล
เออ ผมเอาสองโล
เอามันตาช่างปลอมมือเปล่า
ไม่ปลอมไม่ปลอมแหมมันปลาพวกนั้นน้ำหนักมันเบาอยู่แล้วเนาะ
โมเมนต์นั้น
อืม
เอาเข้มมันค้างไว้เพราะว่าให้คือกระหันเมื่อกี้มันติดอยู่ทางพื้นน่ะ
เอาบัดนี้เรามัน
ติดอยู่ที่ตาสั่ง
ย่างพี่น้องบัดนี้
มันไม่ลงครับเอาเสื้อสักเลยก็ว่าตีเสื้อสักเลยก็ว่าตีกันว่าไปว่า
อุ้ยปลาปาก
ขาขาดทุนเลยนะ
มันจะตัวใหญ่ๆปลาปากกันพี่น้องเอ้ยนี่ปลาปากห้าเซนก็พอดีได้นี่
ขาดทุนแล้ว เออ
ห้าเซนก็ได้
นี่
รุ่นกลางๆ
ห้าเซน สี่สิบแปดห้าเซนหกเซน
ไล่ซี่เซนเครื่องนี่นี่
เออ
โอ
ล้าง้แก้วกับเจ้าก่อน
มัน เต็มเลยนี่
นี่นะปัญญอนกายพันธุ์เนี่ยลูกพี่สุดยอดเลยนี่
อ่าได้การพี่น้องพี่น้องเอ้อพอได้เจียวพอได้ปิ้ง
กายพัน
พันห้าร้อยยังไงพันเอ็ดพันสองกายพัน
พันพันหนึ่งพอดีก็ไม่ได้
บ่
ต้องไก่พันห้าสิบบาท
เอ้ยขาขนาดพี่น้องเอ้ยจะเจียวสัวบัดนี่เจียวสัวปลาย้อนเนาะ
กินแล้วต้องล้าง
เดี๋ยวมันมันก็บอก
เมื่อวานนี้มัน
ครับครับครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องขนาด
เมื่อกี้ขบอยขบอย
ปรากฏกับพันได้นะปรากฏกันไหนโอ้ยสามเซนเครื่องสี่เซนลูกพี่
สี่เซนห้าเซน
โอ้ มีแต่ปัญญาล้วนๆเลยนี่
เออ
เอา
ได้แล้วนี่รูนี่ฮะ
อ่า สี่เซนผมไม่ไร
โอ้
เก็บโลเก็บโล
ได้เลยสองร้อยนี่
ได้
สองร้อยแล้วนี่
ได้คุ้มคุ้มค่าเหนื่อย
คุ้มแล้วนี่
อ้าว
เนาะ
น้ำมันผมห้าอ่าสามสิบบาทเอง เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับอันนี้นะไปเอ็ดเอ็ดกินทำเจียวมันเจียวมันซัวประยอนอืมอ่าขอบคุณมากสวัสดีครับ
ลองเงินมาจ่ายก่อน